วันนี้พามาชมดอกทุเรียน ดูต้นไปก่อน ต้นนี้ไม่มีสักช่อเลย ทุเรียนปีแรกนะครับ โอ้ ต้นนี้เต็มต้นเลย โอ้ นู่นเป็นไปถึงยอดเลย ใช้ได้ต้นนี้ โอ้ ฝั่งนี้ไม่มีสักช่อเลย อันนี้มีหลายช่อตอนนี้ นี่ ดูครับ ดูครับ ดอกทุเรียน เป็นทุเรียนปีแรกนะครับ โอ้ ต้นนี้มีประมาณ 10 ช่อ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มืดแล้ว โอ้ ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ เต็มเลย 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 พี่น้อง เต็มเลย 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 นี่ นู่น เป็นไปถึงยอดนู่น นู่น โอ้ สุดยอดเลย ต้นนี้สุดยอด นี่ ข้างล่างก็มี โอ้โห นี่ แถวนี้มีอยู่ต้นเดียว สามช่อ สี่ช่อ ต้นนี้ใช้ได้ ต้นนี้ เต็มเลย ต้นนี้เต็มเลย นู่น ขึ้นไปข้างบนนู่น นู่น โอ้ ต้นนี้ใหญ่เสียเปล่า มีอยู่สี่ห้าช่อ ทำไมไม่เป็นเยอะๆ หน่อยก็ไม่รู้ หวังว่าปีหน้าคงจะได้ผลที่พอใจ นี่ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เป็นไปถึงยอดเหมือนกัน นู่น ปลายลิบๆ เลย อันนี้ใหญ่ ไม่มีสักช่อตอนนี้ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้มีไหม ไม่มีเหมือนกัน อ๋อ มีช่อเดียว ร่วงหมดแล้ว เหลืออยู่ 2 เม็ด